ในวันนี้เช้าวันนี้ หลังจากที่ ได้ประกอบพิธี ทางพระพุทธศาสนา ทางด้านสถานลานธรรมแล้ว ก็เจริญพรศรัทธาพี่น้องญาติโยมทั้งหลาย ได้ ออกมาที่ ด้านหน้า กองอำนวยการเพื่อที่จะได้ ตักเตรียมข้าวสารอาหารแห้ง เตรียมดอกไม้ธูปเทียน เตรียมจะ ใส่บาตร เป็นมหาสังฆทาน พระสงฆ์หมู่ใหญ่ ผู้เป็นเนื้อนาบุญดีของ พระพุทธศาสนา เช้าวันนี้ ก็ขอประกาศอนุโมทนาบุญกับ ทางด้านพระเดชพระคุณ หลวงปู่ เจ้าคณะตำบลวังไม้แดง ซึ่ง วันนี้ พระเดชพระคุณพระครูสุพัฒน ธรรมวิรุณ หลวงปู่เจ้าคณะตำบลวังไม้แดงเขตหนึ่ง พระเดชพระคุณ 1,000 บาทก็ขอ อ้างเอาคุณประทายสุจิตโต เป็นองค์ ฉลองศรัทธาญาติโยมใส่บาตรปัจจัย เตรียมปัจจัยและดอกไม้ ไว้ด้วยนะญาติโยมเด้อวันนี้ก็มากหน้าหลายตาเหมือนเช่นทุกๆวันที่ผ่านมาศรัทธาพี่น้องญาติโยมเดินทางมาจากทั่วสารทิศ ได้มาถึง ยังสถานลานบุญสถานลานธรรมที่เราได้นัดกันทุกๆวัน นัดพบเจอที่หน้า ไม่ใช่หน้าอำเภอเลยที่วัดสระปทุมของเราทุกวัน วันนี้ก็มากหน้าหลายตา ไม่ใช่ของเรานะไม่ค่อยนะลงก็ต้องลุก ทางด้านพ่อขาวแม่ขาว ได้ร่วมกันใส่บาตร เช้าวันนี้ได้ใส่บาตรเป็นทานนามัย ไก่ที่ครบแล้ว ก็ข้าวสารเตรียมไว้ดอกไม้ที่ไปล่ะโยมแม่ ดอกไม้ท่านใดยังไม่มีดอกไม้ใส่ อันเป็นที่พึ่ง ของพ่อทั้งหลายสำรวมกายวาจาใจสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทรัพย์คนดีแม้มีน้อยพลอยได้พึ่ง เหมือนน้ำบึงน้ำบ่อพออาศัย ทรัพย์คนชั่วแม้มีมากก็เป็นพิษอยู่ภายใน กินไม่ได้เหมือนน้ำสมุทรสุดจะเค็ม เช้า วันนี้บรรยากาศ แห่งศีลบรรยากาศแห่งธรรมคุณทำไว้เป็นเสบียง เสบียงบุญ